กลับเข้ามานะครับผมยังอยู่กับคุณศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์เราคุยกันถึงเรื่องโค้งสุดท้ายสัปดาห์สุดท้ายก่อนถึงวันเลือกตั้งแน่นอนครับในช่วงแรกเราคุยกันไปแล้วเงินมีเท่าไหร่สาดเข้าไปให้เต็มที่แต่หน้าที่ของประชาชนคือรับเงินมาแล้ว
อืม อย่าไปยอม อย่าไปยอม
ไม่เป็นไรรับมารับมา
อืมอืมอืม
มันสาดมาเราก็รับ
อืมอืมอืม
แต่ต้องรู้
แต่ต้องรู้แล้วก็อย่าไปเลือก
อืม
นะครับรับอย่าไปเลือก
อืม
นะครับแล้วก็คนที่คิดว่าเลือกยังไงก็สู้พวกใช้เงินไม่ได้คุณอย่าอย่าตกเป็นเหยื่อคนพวกนี้นะครับ
ฮะอ่า
ปีหกหกเราเห็นแล้วว่าพวกใช้เงินแพ้กี่จังหวัดบ้านใหญ่แพ้กี่จังหวัด
อืม ฮะ
เกิดอะไรที่ชลบุรี
อืม
เกิดอะไรที่ปทุมธานีเกิดอะไรที่นนทบุรี
ฮะ ครับ
เกิดอะไรที่ลำปางคนไทยรู้เพราะฉะนั้นไปลงคะแนนเยอะๆ
อืม
เวลาเราพูดว่าประชาชนคือเสียงสวรรค์นั่นแหละคือเวลาที่เราไปเลือกตั้งกันเยอะ
ฮะส่วนคนที่ อย่างที่คุณศิโรตม์ว่าถ้าคุณเป็นผู้สมัครอย่าท้อ
ๆใช่
เวลาคุณชนะเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่พรรคไหนอะไรยังไงเวลาคุณชนะคนพวกนี้มันจะยิ่งน่าภูมิใจ
ยิ่งใหญ่แล้วคนทั้งทั้งประเทศเขาชื่นชมคือ
ถูกไหม อ่า
คือคนไทยเนี่ยนะเราชอบคนที่ตรงไปตรงมาได้คะแนนด้วยความนิยมคือคือจะอยู่พรรคไหนก็ตามเนี่ยนะแต่ถ้าชนะด้วยพลังบริสุทธิ์เนี่ยคนชอบทั้งนั้นแหละ
ฮะ ครับ ครับ
คือคนที่บริสุทธิ์อยู่เพื่อไทยภูมิใจไทยประชาธิปัตย์อยู่พรรคประชาชนใครก็ชอบใครก็เชียร์
ฮะ
ถ้าคุณบริสุทธิ์เนี่ยคนมันเชียร์หมดแหละ
อ่า ครับทีนี้มาคุยกันโค้งสุดท้ายแบบนี้คุณผู้ชมครับหลายปีที่ผ่านมาเทคโนโลยีเจริญขึ้น
อืม
โทรศัพท์ก็อัดเสียงได้มากขึ้น
<laughs>
การอัดเสียงก็ทำได้ง่ายมากขึ้นอ่าถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
คือมีทั้งนั่งคุยกันอย่างนี้
ใช่
แอบอัด
อ่า
หรือโทรคุยกันแล้วอีกฝ่ายหนึ่งเปิดอะไรเขาเรียกอะไรแอป
อ่าฮะ
แอปแอบอัด
ครับ
สองปีมานี้คนตกเก้าอี้ด้วยด้วยคลิปเสียงเยอะนะ
<chuckles> ใช่ใช่ใช่
ทำไมไม่จำกันบ้างคุณศิโรตม์
ก็นั่นน่ะสิครับ
ฮะ
ไม่รู้ไงมันเป็นยังไงไงก็แบบส่วนใหญ่ที่ที่ตกด้วยเรื่องคลิปเสียงมันมาจากเวลาคนมันย่ามใจแบบเฮ้ยกูใหญ่ใครทำอะไรกูไม่ได้ใครจะอัดกูว่าแล้วเวลาคนย่ามใจเนี่ยมันจะเผลอมันจะกาดตกกาดตกปุ๊บชิบหายหมดเลย
อืม
นะครับอังคงอังเคิลอะไรก็อย่างเงี้ยแหละครับใครก็ทำฉันไม่ได้จบ
อย่างนี้อย่างนี้
อ่า
เรื่องอ่ะมันควรจะคุยไหมเอาอย่างนี้ก่อน
อันนี้หมายถึงคลิปที่เป็นข่าวใช่ไหมอ่ะ
ทุกคลิปนี่แหละไอ้ที่ไอ้ที่ตกกันทั้งนั้นเนี่ย
อ๋อ ไอ้ที่ตกเนี่ยแล้วถามผมนะเรื่องที่คุยเนี่ยไม่ควรคุยเลย
เออ ถูกไหม
ไม่ควรคุยเลยใช่ไม่ควรเลยไม่ควรตั้งแต่ต้นทุกคนที่มีปัญหาเรื่องคลิปนะเพราะคอนเทนต์หรือเนื้อหาในคลิปนี่มันไม่ควรคุย
ไม่ว่าคุณจะคุยกับใครก็ตาม อ่า อืม
พอคุยเนี่ยนะครับแล้วมันเปิดออกมาคนเขาเลยโกรธทีนี้ไอ้พวกที่มันคุยเรื่องที่ไม่ควรคุยแล้วถูกแฉเนี่ยมุกมันจะมาแบบนี้ว่าเฮ้ยที่คุยไม่ผิดนะผิดที่คนแฉซึ่งโอเคก็พูดได้ในแง่กฎหมายแต่ว่าแล้วคุณไปพูดอย่างนั้นทำไมไอ้การที่เราฟังคลิปต่างๆแล้วเรากดเพราะเรารู้ว่าโอ้โหในหัวไอ้คนพูดนี่มันเป็นคนแบบนี้นี่ว่านึกออกไหมครับคือคือคลิปมันมีปัญหาเพราะว่าสิ่งที่เราฟังเราแบบฟังแล้วแบบเฮ้ยที่คุณพูดคุณพูดอย่างนี้ได้ไงทำไมคุณเป็นคนที่ความคิดคุณแย่อย่างเงี้ย
ฮะ อืม อ่า
uncle อยากได้อะไรบอกได้นะคะอย่างเงี้ยมันโกรธเพราะอย่างนี้อ๋อเขาเป็นคนแบบนี้วิธีคิดเขาเป็นแบบนี้
ฮะ อ่าอ่าอย่าไปฟังนะอะไรอ่าแต่แต่ถ้าเราไม่เอาคลิปนั้นคลิปเดียวคือจริงๆคุณไม่ควรจะพูดแต่อยากให้คุณเตือนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีสายโฟนอินนะแต่อยากให้คุณเตือนก่อนว่า
เออ เออ ถูก มีสายโฟนอิน
ต่อให้
อ่า
คุณได้ยินมาแล้วคุณรู้ว่าไอ้คนนี้เป็นงี้บางทีการส่งต่อก็ผิดอีกนะต้องเตือนต้องเตือนต้องเตือนก่อนนะ
อ่าอ่าใช่ใช่อ๋อมีสายโฟนอิน
อ่ะมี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 
คนในคลิป
อุ้ยถ้าคนในคลิปก็ดีสิ <laughs> ไม่ใช่คนคนนี้เขาชื่อ
คุณได้ใครมาโฟนอินนะ
ภัทรพงศ์ สุภักษรรู้จักไหม
ไม่รู้จัก คุณอย่าว่าผมนะคุณ
ทนายอั๋นบุรีรัมย์
อ๋อทนายอั๋นอ๋อ
อยากฟังไหม
อ๋ออ๋อฟังฟังทนายอั๋นอ่าฟังทนายอั๋นฟังทนายอั๋น
เราคุยกับเขาหน่อยไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้รับสายหรือยัง
อ่า
พยายามติดต่ออยู่
อ๋อ
อ่ะแต่ให้คุณเตือนก่อนว่า
อ่า
พอคุณได้ยินคลิปสมมุติคุณถูกรับการส่งต่อมาฟังแล้วด่าเรียบร้อยอีวิ่งแม่นแม่อย่างที่ว่าอย่าทำต่อนะใช่ไหม
อย่าอย่าส่งต่ออย่าส่งต่ออย่าส่งต่อ
ถูกไหมถ้าคุณไม่แน่จริงอย่านะ
อย่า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 อะไรเอาอย่างนี้เป็นหลักการเลยว่าอะไรที่เสียหายกับคนอื่นถ้าเราได้มาเนี่ยอย่าส่งต่อ
อ่า อืม เขามีสิทธิ์ฟ้องไหมเขามีสิทธิ์ฟ้องไหม
มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์ต้องต้อง
คือถึงแม้ว่าเขาจะพูดจริง
อืมอืมอืมใช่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 เพราะฉะนั้น
ใช่ไหมอ่ายกเว้นคุณอยู่เขมรแบบฮุนเซนนะอ่าอย่างนั้นคุณค่อย
อ่าใช่เพราะฉะนั้นบางบางทีอันต้องเตือนในยุคโซเชียลเหมือนกันบางทีเราแบบเฮ้ยเราได้ของดีมาอยากให้เพื่อนรู้โดยลืมไปไอ้การอยากให้เพื่อนรู้นี่มันคือการส่งต่อข้อมูลเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับคือถ้าเราคิดว่าเราได้ของเด็ดมาไม่เป็นไรให้มันจบที่เรา
อืม อืม ฮะ
ส่วนคนอื่นเขาจะได้จากใครปล่อยเขาไปถ้ามันแซบจริงมันเด็ดจริงเดี๋ยวมันมีคนส่งให้คนอื่นเองแหละ
อ่า ฮะ
เราไม่ใช่เป็นคนที่จะต้องฉันมีภารกิจทางประวัติศาสตร์ว่าเฮ้ยถ้าฉันรู้โลกต้องรู้ของเด็ดของแซบอยู่ในโทรศัพท์ฉันฉันต้องส่ง
อืม
ไม่ต้อง
เป็นไม้จิ้มฟันอย่ารีบไปงัด
เออไม่ต้อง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 
<laughs> อ่ะทีนี้ถามหน่อยเนื้อหาในคลิปเอาคลิปที่เป็นข่าวล่าสุดเนี่ยกระเทือนไหม
อ่า ผมว่ากระเทือน ผมว่ากระเทือนเพราะว่ามันดันมีประโยคหลายประโยคที่แบบคนฟังแล้วขัดใจไง
อืม
อ่ะอย่างเช่น แหมต้องพาดพิงพรรคอีกไงใช่ไหม
ไม่ไม่เราเราก็บอกเอ้ยไม่มีทางที่เป็นหรอกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออเออพรรคพรรคส้มนี่แหละ
เออ
ส้มชนะไม่ได้เป็นหรอกเดี๋ยวก็ปฏิวัติอีก
อ่า ฮะ
นายไม่พอใจอย่างเงี้ยคือคือไปพูดทำไมอ่ะมันไม่น่าพูด
มาละมาละจะคุยไหม
เอามาแล้ว อ่าอ่าครับ
<laughs> สวัสดีครับคุณทนายอั๋นครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
ฮะ ผมอยู่กับคุณศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์นะครับคุณทนายอั๋นฮะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับทนายอั๋นครับ
ครับ ยังไงยังไงตกลงคลิปนี้เป็นยังไงคุณทนายอั๋นฮะ
เอ่อก็มีการนำส่งต่อเนี่ยนะครับบางกระแสก็บอกว่ามีการแชร์กันในกลุ่มสักพักหนึ่งบางกระแสก็บอกว่าสดๆร้อนๆจากไร่แล้วนำให้ผมแต่ประเด็นคืออย่างนี้ไม่ว่ามันจะมีการเผยแพร่หรืออะไรกันช่วงไหนอย่างไรเนี่ยผมว่าประเด็นสาระสำคัญคือ มันไม่มีการนำเสนอแต่ผมมองแล้วดูแล้วเนี่ย คนเข้าใจว่าเป็นคลิปเสียงแต่ไม่ใช่มันคือคลิปวิดีโอที่ถ่ายจากหน้าจอ แล้วผม อ่าเป็นคลิปวิดีโอนะครับที่ถ่ายจากหน้าจอแล้วน่าจะเป็นการประชุมสายสามสาย
อ๋อ
เอ้ยตายแล้วคือคือจนถึงวินาทีนี้ผมกับคุณศิโรตม์ยังนึกว่าเป็นคลิปเสียงถูกไหม
อ่า
โอ้ที่แท้เป็นคลิปคลิปวิดีโอ
อ๋อเป็นเป็นคล้ายๆกับ
โอ้ครับ
โอ้
ไลน์วิดีโอคอล
อ่า
แล้วก็มีโทรศัพท์อีกตัวไปซ้อนถ่ายอย่างนั้นเหรอทนายอั๋น
อ่าถูกถูกต้องครับไม่ใช่ไม่ใช่ไลน์โทรอ่าเป็นโทรเบอร์นี่แหละครับแต่เพียงแต่ว่าเอ่อใช้วิดีโออีกเครื่องหนึ่งถ่ายกล้องหลังไว้ ในขณะคู่สนทนาบันทึกปลายสายครับ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อเอาล่ะเข้าใจแล้วสมมุติผมกับคุณทนายอั๋นเราโทรคุยกัน
อืม
ผมเนี่ยอยากอัดเสียงคุณแต่ผมกดไม่เป็นผมก็เลยไปเอาโทรศัพท์อีกตัวมาถ่ายโทรศัพท์ตัวที่คุยอยู่ถูกไหม
รูปแบบวิดีโอถูกต้องครับ
อ่าอ่าอ่าทีนี้เนื้อหาใจความเนี่ยเอาเขาก็บอกว่า เดี๋ยวเขาจะเอาผิดคนส่งต่อนะเขาจะเอาผิดคนเผยแพร่นะคุณทนายอั๋น
ก็ผมก็ไม่ได้กลัวครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยผมดูแล้วไม่ดูจากเออเออเราเป็นประชาชนธรรมดาไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเรื่องการตัดต่อเนี่ยก็ดูว่าน่าจะไม่ใช่เป็นการตัดต่อสองสำคัญที่สุดคือเห็นว่าเป็นประโยชน์สาธารณะอย่างยิ่งเลยมีหลายประเด็นมากนะครับหกเจ็ดประเด็นที่สังคมจะต้องรู้เกี่ยวกับเออว่าใครเป็นใครอะไรยังไงพูดเพราะเพราะเพราะว่าคนที่มีส่วนได้เนี่ยก็คือพรรคการเมืองหรือคนที่พูดเองแต่ที่เสียเสียก็คือประชาชนก็เลยมองว่าเป็นประโยชน์แหละครับอ่าแล้วก็ไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนพูดพูดถึงใครอะไรยังไงผมก็ไม่ได้ยืนยันว่าเป็นใครยังไงเนี่ยนะครับก็ก็ไม่น่าจะเข้าข่ายว่าจะกระทำผิดกฎหมายใดๆ
อืม ครับครับอ่ะไหนไหนคุณก็เป็นทนายเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามคำถามเดียวกันนี่แหละเดี๋ยวคุณศิโรตม์ก็ก็ก็ผมก็ถามด้วยถ้าสมมุติถ้าสมมุติเขาบอกว่าโอเคก็พูดจริงซึ่งซึ่งเขาก็บอกว่าพูดจริงอะนะ
อืม
ก็มันเป็นความเห็นส่วนตัวมันเป็นมุมมองส่วนตัวล่ะทนายอั๋นจะว่ายังไง
ส่วนตัวแล้วเขาเสียหายไหมล่ะเขาไม่เสียหายเพราะถ้าเขาไม่เสียหายแล้วจะมาเอาผิดอะไรกับผม
อืมอืมอืมอ้าวแต่ว่าเป็นการลักลอบแอบบันทึกเสียงอะไรอย่างนี้ไหม
ผมไม่ไม่ใช่คนบันทึก
อ่า ครับครับ
ความจริงต้องเอาผิดคู่สนทนาที่บันทึก
อืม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 ก็คือต้องเอาผิดคนถ่ายเอางี้ก็แล้วกันเราก็ไม่รู้ว่าใครถูกไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่าอ่าอ่า
ถูกต้องครับ
แต่ว่าทนายอั๋นเนี่ยได้รับส่งต่อมาว่าเฮ้ย มันมาอย่างนี้นะเราก็คิดว่ามันเป็นประโยชน์สาธารณะถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ฮะถ้าอย่างนี้โทษนะภาษาชาวบ้านเรียกพร้อมสู้ทุกศาล
อู้ผมไม่กลัวหรอกครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเดินเข้ามาในเส้นทางต่อสู้เนี่ยผมมีหกเจ็ดคดีแต่วันนี้เคลียร์ทุกคดีทั้งชนะคดีและคู่กรณีถอนฟ้องโดยไม่มีเงื่อนไขครับ
อุ้ย ใช้เสียงอู้เลย ฮะฮะแต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้ไม่ได้เดินหน้าอะไรนะก็มีแค่บอกว่าอาจจะมีการแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดอะไรอย่างนี้เท่าที่ผมเช็คนะ
ครับ ครับ
อ่าอ่าอ่านะครับคุณศิโรตม์มีอะไรจะถามทนายอั๋นไหม
ครับ
ไม่ครับผมว่าก็ทนายอั๋นก็พูดดีคือคือตอนนี้เราคิดว่าเป็นเสียงของรัฐมนตรีท่านหนึ่งนะครับแต่จริงๆในในที่ทนายอั๋นเผยแพร่ก็ไม่ได้ระบุชื่อเพราะฉะนั้นพอไม่ได้ระบุชื่อเนี่ยนะครับความรู้ว่าเป็นเรื่องรัฐมนตรีท่านไหนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนอื่นไปไปสืบค้นไปเช็คกันเองเพราะฉะนั้นผมว่าทนายอั๋นพูดในแง่กฎหมายอันนี้ถูกคือ
อืม อืม ฮะ
ตอนที่ทนายอั๋นเผยแพร่เนี่ยไม่ได้บอกว่าใครไง
อืม
มันเมื่อสิ่งที่ทนายอั๋นพูดไม่ได้บอกว่าใครเนี่ย
ครับ
จะมีใครไปฟ้องว่าตัวเองเสียหายไม่ได้เพราะทนายอั๋นไม่ได้บอกว่าใคร
ฮะ
นั้นไอ้ที่มาคิดว่าเป็นคนนั้นคนนี้มันมาจากการที่คนไปปฏิปต่อเองซึ่งไม่เกี่ยวกับทนายอั๋นแล้วอ่ะ
อ่า ฮะฮะฮะอ่ะทนายอั๋นแต่แต่แต่ผมมีคำถามนะห้ามห้ามบอกชื่อนะทนายอั๋นต้องมีการส่งให้ให้ให้คนรู้จักหรืออะไรเงี้ยแล้วปฏิกิริยาตอบกลับมาตอนที่เราส่งไปเป็นไงบ้างทนายอั๋น
อ่ะผมไม่เข้าใจครับเมื่อกี้สัญญาณไม่ดียังไงนะครับ
หมายถึงว่าพอเราได้มาใช่ไหมเราก็อาจจะต้องเปิดให้คนรู้จักกันฟังเฮ้ยมึงช่วยฟังหน่อยได้อะไรแล้วพอเขาฟังแล้วเขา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 คุยอะไรกับทนายอั๋นไหม
ครับ ไม่เลยผมเปิดเอ่อพวกเขาคนสายลับผมส่งให้ผมผมพิจารณาแล้วผมโพสต์เลย
สายลับ อ๋อคือเราก็ยังไม่ได้แบบสมมติสมมติทนายอั๋นนั่งอยู่กับคุณศิโรตม์เอ้ยคุณศิโรตม์ช่วยฟังหน่อยได้ว่ามันใครวะอะไรอย่างนี้ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
อ๋อ ก็โพสต์เลยถูกป่ะ
โพสต์เลยครับ
อ่าอ่าอ่าได้ครับถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวไว้รอดูนะครับว่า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 ปฏิกิริยาเป็นยังไงนะทนายอั๋นนะ
ครับขอบพระ ครับครับ ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับทนาย
ครับ
อ่า
อั๋นครับ
ครับขอบพระคุณครับครับ
อ่า
เพราะถ้าอย่างถ้าอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาทางกฎหมายแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าใครนี่ครับ
ผมก็เชื่อว่าเขาคงคิดมาแล้วล่ะอ่า
เขารู้แล้วล่ะถ้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใครไปฟ้องเขาไม่ได้ไม่ต้องไปฟ้องเสียเวลา
อ่า อ่า
เพราะว่าคุณไม่ใช่ผู้เสียหาย
อ่า
เนื่องจากในคลิปไม่ได้บอกว่าใครเมื่อไม่ได้บอกว่าใครคุณไม่เสียหายอะไร
อ่าอ่าอ่านะ
ใช่ไหมครับ
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเอาไงต่อแต่ทีนี้วกกลับมาเทคโนโลยีเนี่ย
ฟ้องไม่ได้ ยากยากยาก
<laughs> มันเป็นดาบสองคมจริงๆนะอ่ะอย่างที่เราย้อนกลับมาอีกที คุณไม่ควรจะพูดในหลายๆเรื่อง
ใช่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 
ถูกไหม เออ ไม่ว่าใครก็ตามนะคุณศิโรตม์เอาพูดจริง
ใช่คือคือคือเรื่องไม่เหมาะสมเนี่ยไม่ควรพูดอย่างสิ้นเชิง
อืม
นะครับไม่ว่าจะใครนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือบุคคลสาธารณะคุณต้องระวังปากให้เยอะเพราะว่าปากของคุณเนี่ยมันมันสร้างเรื่องได้อะแล้วผมเป็นคนที่คิดว่าปากเนี่ยไม่ควรจะสร้างเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นไอ้คนที่มีปัญหาในคลิปเนี่ยตัวคำพูดทั้งหมดมันเป็นตัวพูดคำพูดที่สร้างปัญหาอะอย่างคำพูดว่าแบบ
ฮะ
ถ้าส้มชนะฐานปฏิวัติแน่อย่างเงี้ยประเทศเขาเดินหน้าสู่การเลือกตั้งกันมาแล้วคุณจะเอาเรื่องปฏิวัติมาขู่กันเนี่ยไปพูดทำไม
คือผมว่าพูดตรงๆนะ
เออ
ส้ม น้ำเงิน
ครับ
แดงคนที่อยู่ข้างบน
อืม
บริหารน่ะผมว่าเขายังไม่ได้รับรู้เลยมั้งว่าคุณพูดแบบนี้
ใช่
เพราะแต่ละคนมันก็สู้กันด้วยด้วยด้วยหาเสียงอยู่ตอนเนี้ย
ใช่ใช่ แล้วแล้วเราก็ไม่รู้ไอ้การพูดอย่างเป็นการอ้างนั้นอ้างนี่หรือเปล่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอถ้ามันเป็นการอ้าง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 นั้นอ้างนี่ซึ่งมันเป็นอยู่แล้วเพราะว่าวันนี้ผมผมไม่คิดว่าทหารจะปฏิวัติอะไรแล้วนะ
อ่า เออ
แล้วก็ไม่ควรที่คนที่เป็นนักการเมืองจะบอกด้วยว่าถ้าฉันไม่ได้เป็นคนอื่นโดนปฏิวัติแน่นะเพราะมันเป็นการอ้างเพื่อตัวเองได้เป็นรัฐบาลชนะเลือกตั้งหรือเปล่าซึ่งถ้าอย่างเงี้ยสำหรับผมเลยนะเข้าข่ายสู้ในการเลือกตั้งที่ไม่ตรงไปตรงมา
ฮะ อืม อืม
ถ้าที่คุณจะไปแข่งทำความดีไปแข่งกันทำนโยบายไปแข่งกันแบบเสนอว่าใครจะเป็นรัฐมนตรีที่ดีประเทศนี้คุณใช้วิธีไปขู่ว่าเฮ้ยมึงเลือกพรรคนี้แม่งไม่ได้เป็นหรอก พูดไปทำไมนะ
จะเลือกไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าเราพูดอย่างงี้อืม
เออคือ วันนี้นะครับคนอยากเห็นการแข่งที่ตรงไปตรงมาอย่าเล่นชกใต้เข็มขัดยิ่งชกใต้เข็มขัดว่าถ้าคุณไม่เลือกพรรคผมทหารยึดอำนาจแน่อย่างเงี้ย
ฮะ
มันแปลว่าคุณเชียร์การยึดอำนาจอย่างนั้นหรือ
อืม
แล้วคนจะไปเลือกตั้งคุณไปขู่ประชาชนอย่างเงี้ย หัวใจคนที่เขาจะไปใช้สิทธิ์ยังไงอะประเทศเราเพิ่งมีรัฐประหารปีห้าเจ็ดนะครับเพิ่งมีการเลือกตั้งสองสามครั้งเองนี่จะขู่ปฏิวัติกันอีกแล้วเนี่ย
ฮะ แต่เอาจริงๆนะเอาพูดตรงๆนะ
มันไม่ควรพูด อืม
นับตั้งแต่คุณคุณแพทองธาร
ครับ
พ้นจากตำแหน่งแล้วก็เป็นคุณภูมิธรรมแล้วหลังจากนั้นก็มาเป็นคุณอนุทินแล้วก็ยุบสภาเนี่ยผมยังไม่ได้ยินใครบอก
อืม ครับ
จะมีปฏิวัติเลยนะ
ใช่
ผมยังไม่ได้ยินเลยนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือการขู่ไงซึ่งมันไม่ควรจะมีแล้วในพศนี้เพราะว่าขู่แบบนี้มันสะท้อนคนพูดว่าเป็นคนแบบไหนแล้วไง
เออ อืม แล้วกองทัพเองเนี่ย เขาก็เขาก็มีภารกิจทางชายแดนตลอดเวลา
อืม อืม ใช่
ไม่ได้แสดงท่าทีเลยนะไม่มีฮึ่มฮึ่มไม่มีแฮมแฮมอะไรเลยนะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่คลิปนี้มันถึงเป็นปัญหาว่าคุณไปอ้างทหารหรือเปล่าทหารเขาไม่รู้เรื่องเลยคุณอ้างเขาทำไม
เอ้ยขออภัยคุณศิโรตม์ถ้าเราเราเราวางคลิปนี้ก่อนนะแต่เกิดมันมีคลิปเนื้อหาแบบนี้ออกมาแล้วเกิดคุณทนายอั๋นเป็นคนเผยแพร่สมมุตินะเผลอๆถ้ามันเป็นคลิปเนื้อหาอย่างเงี้ยไอ้คนพูดอาจจะโดนด้วยซ้ำไม่ใช่ไอ้คนเผยแพร่นะเพราะมันต้องวกกลับไปว่าเอ๊ะแล้วคุณพูดอย่างนี้เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อาใช่ ใช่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 แล้วเผลอๆอาจจะโดนข้อหาคุณเป็นกบฏหรือเปล่าไง
เออ เออ
ใช่ไหมคุณคุณไปไม่ไม่ไม่ได้หมายคลิปนี้ไม่ใช่แต่ว่า
คือคือเราไม่ได้หมายความว่าคลิปอย่างนี้นะอ่าหมายถึงว่าถ้าเนื้อหาสาระมันคล้ายๆแบบนี้อะไรอย่างนี้
อา คุณไปยุอะไรอย่างงี้หรือเปล่าล่ะเพราะอย่าลืมว่าปฏิวัติผิดกฎหมายอาญานะครับ
เออ ถูกไหมเออ
มันไปพูดอย่างงี้เฮ้ยถ้าพรรคนั้นพึงที่เป็นโดนปฏิวัติแน่เนี่ยคุณกำลังพูดถึงการทำผิดกฎหมายอาญาอยู่นะซึ่งผมว่าถ้าเป็นนักการเมืองเนี่ยนะไม่ควรพูด
อืม ฮะ
นะครับยิ่งถ้าจะลงเลือกตั้งตั้งพรรคการเมืองเพื่อลงเลือกตั้งเนี่ยต้องไม่พูดเลยอย่างสิ้นเชิงอยากชนะ
ฮะ
ไปทำผลงาน
อืม
อยากชนะไปเสนอนโยบายอยากชนะไปบอกประชาชนว่าเลือกคุณในประเทศจะเดินหน้าทางไหนไอ้นั่นเนี่ยแฟร์ที่สุด
อา
นะคือวันนี้การเมืองคนคนเบื่ออะไรรู้ไหมครับคนเบื่อความไม่ตรงไปตรงมาเบื่อความความไม่แฟร์
อืม
เบื่อการโกหกเบื่อการตระบัดสัตย์เบื่อการบิดเบี้ยวเพราะฉะนั้นพรรคการเมืองถ้าเกิดตรงไปตรงมาไม่ไม่ตระบัดสัตย์ไม่บิดเบี้ยวไม่ชกใต้เข็มขัดเนี่ยนะเดี๋ยวคนเขาก็เลือกคุณ
เอาจริงๆนะ <laughs> ผมผมกล้า กล้าลองคิดดูเลยนะ
ครับ
ผู้บริหารส้มผู้บริหารน้ำเงินผู้บริหารแดงผู้บริหารฟ้าผู้บริหารเขียวรวมถึงทุกๆพรรคนะเจอแบบนี้เข้าไปนะผมว่าเขาคงเซ็งมากอ่ะเฮ้ย
จริงจริง
กำลังแบบอยู่ในสนามดีๆอ่ะ
เออแล้วก็ทุกคนก็สู้กันอย่างตรงไปตรงมาคุณอนุทินเขาก็สู้แบบตรงไปตรงมาเขาแล้วใครก็ไม่รู้พูดว่าเฮ้ย
เออ เออ เฮ้ยมันอาจจะเป็นงี้มันอาจจะเป็นงั้นเอออะไรอย่างเงี้ย
โดนยึดอำนาจแน่อ่ะแล้วแล้วถ้าผมเป็นนักลงทุนอ้าว จะเลือกตั้งหวังว่าหลังเลือกตั้งเศรษฐกิจจะโตอ้าวมาจะปฏิวัติกันอีกแล้วเหรอ
ถูก ถูก
แล้วทุกวันนี้เศรษฐกิจวันนี้ประเทศไทยโต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแย่จนผู้ว่าแบงค์ชาติบอกว่าประเทศนี้มันแย่สุดในสิบปีแล้ว
ฮะ แล้วที่แย่ที่สุดคือพอเป็นคลิปแบบนี้ออกมาคุณไม่ต้องห่วงเลยครับ
อืม
ฝั่งที่เขาไม่ใช่ฝั่งฝั่งเดียวกับคุณน่ะ
อืม
เหยื่อละอันนี้เหยื่อละสบายเลย
ใช่ใช่ ใช่
เราไม่ต้องพูดถึงพรรคไหนเลยนะเขาจิ้มแน่นอนเอ้ยจะเลือกเขาอีกเหรอเป็นไปได้ไหม
ใช่ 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 ใช่ก็เนี่ยแหละมันคือสิ่งที่มันไม่ควรทำไงเพราะฉะนั้นใครทำเนี่ยนะครับ
เออ
หัวหน้าพรรคไปบอกเฮ้ยหยุดเถอะ ชนะด้วยวิธีนี้ไม่ดีหรอกมันทำลายประเทศ
อืม อืม
คือในที่สุดเนี่ยนะครับพรรคการเมืองและคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะ แต่ละคนมันอยู่กันไม่เกินสิบปียี่สิบปีหรอกโอกาสของคนแต่ละคนจะเป็นนายกผมว่าเต็มที่สิบปีก็จบแล้วแต่ประเทศเนี่ยประเทศเราเนี่ยมันต้องอยู่ยาวไงใช่ไหมครับวันไหนที่อนุทินไม่อยู่คุณณัฐพงษ์ไม่อยู่คุณยศชนันไม่อยู่ประเทศนี้มันต้องอยู่เพราะฉะนั้น
อืม
อย่าเล่นการเมืองบนการพังพินาศของประเทศ
ฮะนะเอาถ้าอย่างนี้กลับมาแปดกุมภาพันธ์เลือกตั้งเสร็จ
ครับ
ดูจากสถานการณ์ตอนนี้นะ น่าจะตั้งรัฐบาลเสร็จภายในสักสองเดือนไหม
ผมว่าอาจจะเร็วนะครับถ้าพรรคที่หนึ่งชนะขาด แล้วผมอยากให้พรรคที่หนึ่งชนะขาดจะเป็นใครก็ตามผมไม่สนใจด้วยนะ
อืม
ผมอยากให้พรรคที่หนึ่งชนะขาดเราจะได้มีเสถียรภาพแล้วก็เดินหน้าสู่การมีรัฐบาลที่มันทำงานได้เต็มเต็มแม่
เอาจริงๆหลายปัญหาที่เกิดขึ้นในรอบ สามสี่ เดือนนะ
ครับ
ยังรออยู่เยอะมากนะรออยู่เยอะนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นผมก็เรียกร้องอย่างนี้นะครับว่าสำหรับประชาชนเนี่ยถ้าคุณคุณชอบพรรคไหนแคนดิเดตนายกคนไหนคุณเลือกพรรคนั้นทั้งเขตทั้งเบอร์ไปเลย
เออ อืม
ให้เขาได้เป็นรัฐบาลที่มันเต็มที่ไปเลยไม่ต้องมาแบบ
อืม ยุทธศาสตร์เหรอยุทธศาสตร์อ่ะ
เออไม่รู้ว่าของใครก็ได้นะครับ <laughs> คือจะเลือกพรรคไหนชอบเบอร์ไหนเลือกทั้งเขตทั้งเบอร์เขาจะได้เป็นรัฐบาลที่เข้มแข็งจะเป็นใครก็ตามนะครับมันจะได้มีรัฐบาลที่มันทำงานได้เต็มที่ไม่ใช่เป็นรัฐบาลที่แบบแพ้เลือกตั้งมาเป็นแล้วคนก็ทะเลาะกันนะคือผมเบื่อแล้วอะ
เออ อ่า ครับ ฮะ
มันอย่างเงี้ยหกปีเจ็ดปีแล้วที่มันวนอยู่อย่างเงี้ยด่ากันอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
มึงแพ้แล้วตั้งรัฐบาลเออเอาให้จบ
เอาให้จบไปเลย อ่านะหกวันหกวันนี้เองสุดท้ายแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปในวันที่
ใช่ใช่
เก้า กุมภาพันธ์นะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับแล้วกลับมาพบกับเรื่องนี้ต้องเคลียร์ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทาง
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับ
Top News เจ็ดสิบเจ็ดแห่งนี้วันนี้ผมและคุณศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอด Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์